วันนี้มาร่วมสร้างสังคมที่ดีไปด้วยกันกับเรานะคะธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมนะคะในโอกาสนี้ธนาคารออมสินได้มีโอกาสได้ร่วมออกบูธร่วมกับงาน Money Expo นะคะครั้งที่ 20 ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายนในโอกาสนี้เราได้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะเงินฝากนะคะระยะสั้นนะคะเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนนะคะอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากประจำนะคะ 1.17% ต่อปีนะคะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะดอกเบี้ยเงินฝากระยะพิเศษ 7 เดือนอัตราเท่ากับ 1.23% ต่อปีนะคะนอกจากเงินฝากแล้วนะคะเรายังมีสลากออมสินนะคะสลากออมสินมีทั้งแบบมีใบแล้วก็สลากดิจิตอลนะคะซึ่งมี 2 ประเภทเงินฝากสลากออมสินแบบ 2 ปีมีโอกาสลุ้นรางวัลได้ถึง 24 ครั้งนะคะรางวัลที่ 1 ถึง 30 ล้านบาทนะคะส่วนสลากออมสินพิเศษ 1 ปีนะคะลุ้นรางวัล 12 ครั้งใน 1 ปีนะคะรางวัลที่ 1 10 ล้านบาทสลากครบอายุนะคะเรายังได้ดอกเบี้ยและเงินต้นคืนนะคะเรายังสนับสนุนการมีบ้านเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะคะไม่ว่าเราจะสร้างนะคะหรือว่าซื้อนะคะอัตราดอกเบี้ย 1.89% ต่อปีในปีแรกนะคะแล้วนอกจากนี้เรายังมีสินเชื่อสำหรับรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะมีดอกเบี้ย 0% 3 ปีนะคะผ่อนล้านแรกล้านละแค่ 4,000 บาทต่อเดือนค่ะโอกาสนี้นะคะธนาคารออมสินนะคะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะร่วมใช้บริการในบูธธนาคารออมสินในงาน Money Expo นะคะครั้งที่ 20 นี้ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 พฤศจิกายน 2568 นะคะเชิญชวนนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ